ครับก็มาอยู่กับแก๊งนะครับที่เป็นกลุ่มจ่านะครับอันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อกอล์ฟครับ
พี่ก๊อฟนะครับผมสำหรับ Lotus อันนี้เป็น Lotus elise
ใช่ครับ แต่คันนี้ได้ทำ
โอ้
part เป็นเอ่อ Exit แล้วก็
เอ็กซิ
wide body ใหม่ทั้งหมดหน้าหลัง
โอ
เป็น part custom หมดเลย
้ ครับผม
ใช่
Lotus นี่ผมเพิ่งทราบมาที่ผมทราบมาคือมันคือโก feeling go kart เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
โกคาร์ทเลยครับ
ขับดีไหมครับ
ดีมากครับ
อืม
ใช่
ดีมากครับล้อนี่คือล้ออะไรอะพี่
อันนี้เป็นวอล์กเอ่อ เอส วัน ครับ
เอส วัน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับเครื่องยนต์นะครับพี่มีการ modify อะไรด้วยไหม
เครื่องตัวนี้ผมเป็นสอง แซดเทอร์โบ
ของท่านเทอร์โบ
ใช่ แล้วก็ทำแต่งนิดๆหน่อยๆสี่ร้อยกว่าม้า
โหไม่นิดหน่อยนะพี่เสียแล้วเอามา
ประมาณ
เกียร์กระปุกด้วยเนาะ
เกียร์ธรรมดาครับปกติ
เอาเกียร์กระปุกด้วยโอ้โห
ครับ ลองดูข้างในได้นะครับ ข้างในข้างในก็จะ
ได้ได้ได้รบกวนหน่อยได้ไหมรบกวนหน่อยได้ไหม
ยินดีครับยินดีครับ ข้างในก็จะดิบหน่อยของ
อันนี้ทำที่นี่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าวัยรุ่นอุดมวันนะ
อุดมวันนะครับคุณเตอร์
รู้กันดีนะเครื่องแบบสองล้านได้รู้กันดีนะ
ไล่ไล่ข้างไล่ข้าง
ไล่ข้างไล่ข้าง อ่ากล้องรบกวนอีกส่วนข้างในหน่อย
ครับ
โหข้างในนี่คืออย่างรถแข่งเลยนะ cockpit
ใช่ภายในก็เป็นคาร์บอนหมดเลย
โอ้
แล้วก็ Alcantara อะไร
โหสวยเป็น Alcantara ด้วยนะครับ โอ้ อันนี้จูนไปเชื้อเพลิงอะไรครับพี่
E ยี่สิบครับ
อียี่สิบ
จริงๆถ้า E แปดห้า step นี้ห้าร้อยต้องมีครับ แต่ว่า
เราต้องมี
มัน E ยี่สิบช่วงนี้มันหาเติมง่ายกว่า
อ๋อ E แปดห้ามันก็อย่างว่านะ
ใช่ ก็เลยเออเป็นยี่สิบดีกว่า สี่ร้อยจริงๆก็ขับสนุกครับพี่
อืมขี่แล้วรถมันตัวเบาด้วย
ใช่ครับ
รถมาถึงตันไหมครับ
ไม่ถึงครับประมาณแปดร้อยเก้าร้อยโลประมาณนั้น
ไม่ถึงใช่ไหม แปดร้อยเก้าร้อยโล
ถ่ายข้างในแล้วมันดูดมากนะครับคุณเตอร์ครับ
สวยสวยสวย
ลองนั่งไหมครับลองนั่งไหมครับ
สวยมาก
โอ้โหได้ได้อะพี่
อ่ะลองลอง ได้ครับยินดีครับ
โอ้ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับครับยินดีครับลองลองทดลองการขึ้น
อ่าคุณเตอร์ครับเอาแล้ว
ผมมาบอกเลยแม่งอ้วน ไม่รู้แม่งรอดเปล่าเดี๋ยวนะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
ต้องรู้วิธีนั่งคุณเตอร์
โอเคครับผมขอแค่แอคอาร์ก็พอฮะ
โอ้งามงาม
มีตากล้องส่วนตัวด้วย รถพี่เขาสวยรถพี่เขาสวย นี่นี่ทำอู่เดียวกับรุ่นน้องผมเลยนะวัยรุ่นอุดมวัน
ครับพี่ครับ
เป็นไงครับคุณเตอร์
จริงพี่ สวยจริงพี่
สวยครับไม่มีตังค์ครับผมอยากได้เหมือนกันนะ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ